มุสลิมคนแรก ผู้บัญชาการตำรวจคนใหม่แห่งเมืองเดียร์บอร์น รัฐมิชิแกน อิซา ชาฮีน ผู้บัญชาการตำรวจคนใหม่ของหน่วยตำรวจเมืองเดียร์บอร์น รัฐมิชิแกน เข้ารับตำแหน่งในวันที่ หนึ่ง มกราคม เขารับราชการตำรวจมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และกลายเป็นมุสลิมคนแรกที่ขึ้นเป็นผู้นำในหน่วยนี้ และเชื่อว่าเขาเป็นตำรวจมุสลิมคนแรกที่ขึ้นสู่ตำแหน่งหัวหน้าในประวัติศาสตร์ของมิชิแกน การแต่งตั้งเขาขึ้นสู่ตำแหน่งมีขึ้นในช่วงเวลาที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงด้านประชากรศาสตร์ และเรียกร้องให้มีความหลากหลายมากขึ้นในแผนกต่างๆของเมือง ทั้งนี้เดียร์บอร์นเพิ่งได้นายกเทศมนตรีคนใหม่ เป็นชาวอาหรับอเมริกัน และเป็นมุสลิมคนแรกที่ได้รับการไว้วางใจ เมืองเดียร์บอร์นมีหน่วยตำรวจที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในรัฐมิชิแกน เนื่องจากข้อกำหนดของเมืองที่ได้รับอนุมัติจากผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ว่าต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำตามจำนวนมาตรฐานต่อประชากร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน พบ.อิซาชาฮีนสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์เกียรตินิยมอันดับสอง จากมหาวิทยาลัยอินมิชิแกนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และปริญญาโทสาขาความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ และการจัดการเหตุฉุกเฉินในปี สองพันสิบหก เขาเคยร่วมโครงการศึกษานานาชาติในตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ ที่มหาวิทยาลัยอเมริกันในกรุงไคโรระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และโครงการความเป็นผู้นำระดับผู้บริหารสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่มหาวิทยาลัยอีสเติร์นมิชิแกนในปี สองพันสิบหก ชาฮีนเริ่มงานในยศสิบโทระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันเก้า หลังจากนั้นได้ยศจ่าสิบเอกในหน่วยลาดตระเวนทางยุทธวิธี และเจ้าหน้าที่กองกำลังเฉพาะกิจของ เอ ที เอฟ ระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม เลื่อนเป็นร้อยโทระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า และเป็นพันตรีในแผนกสืบสวน และลาดตระเวนระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า เป็นรักษาการผู้บังคับการกองสืบสวนสอบสวน ในปี สองพันสิบเก้า และเป็นผู้บัญชาการกองสอบสวน ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้เขายังทำงานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ชุมชนเกี่ยวกับโครงการการใช้สารเสพติด และพัฒนานโยบายการคลุมศีรษะทางศาสนาของเดียร์บอร์น เพื่อปกป้องสิทธิของสตรีมุสลิมในการสวมผ้าคลุมศีรษะ ขณะอยู่ในความดูแลของกรมตำรวจเดียร์บอร์น เขายังเป็นสมาชิกของสมาคมอิสลามแห่งอเมริกาเหนือ และคณะกรรมการต่อต้านการเลือกปฏิบัติของอเมริกาอาหรับ ที่มาอับบานา ยี่สิบสี่